ตอนนี้แม้เป็นตำแหน่ง diamond แต่เป็น diamond ที่มีองค์กรแข็งแรงมากๆเอาละตำแหน่ง Blue Diamond ก้าวขึ้นมา1ก้าวนะครับมีอยู่3ท่านนะครับ3รหัสนะโอเคขอแบ่งปันประสบการณ์ท่านแรกนะครับคุณน้องนินิวชนกธร คำนึงการนะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิวนะคะ ชื่อจริงชนกธรคำนึงการนะคะ ก็ต้องบอกว่าอดีตก่อนที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะมารู้จัก Success More นะคะ นิวก็เป็นคนที่อยู่คนละสายงานกับธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะ ก็คือนิวเคยเล่นละครมาก่อนนะคะ หลายท่านอาจจะยังเคยเห็นหน้าเห็นตาแต่ยังไม่รู้จักประวัตินิวมากนะคะ ก็จริงๆอยู่ในวงการบันเทิงในเรื่องของการประกวดนางงามนะคะ เล่นละคร ถ่ายโฆษณาอะไรแบบนี้มาตั้งแต่อายุ 15 นะคะ ก็อยู่ยาวมาจนประมาณสัก 5-6 ปีนะคะ ละครเรื่องล่าสุดที่เล่นรู้สึกว่าจะมีเอามา rerun ช่อง 3 ช่องที่เป็นช่อง rerun ของช่อง 3 นะคะ เรื่องพรพรหมโอละเวงมีใครเคยได้ดูบ้างไหมคะ เคยด้วย ก็อาจจะจำนิวไม่ได้เพราะตอนนั้นกับตอนนี้ดูดีกว่านะคะ <laughs> ตอนนั้นอ้วนกว่าตอนนี้นะคะ ก็ตอนนั้นที่เล่นก็คือเล่นเป็นนางร้ายนะคะ แต่ว่าตอนที่ถ่ายละครเรื่องพรพรหมโอละเวงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับ Success More นะคะจำได้เลยว่าเดือนนั้นน่ะเป็นเดือนที่ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณหมอนะคะ แล้วก็อาจารย์นพกฤษนะคะ ก็คือคุยเรื่องที่คุณหมอกับอาจารย์นพกฤษกำลังจะเปิด Success More ยังไม่ได้มีสาขาอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน iPad เพียงอันเดียวเลยเหมือนวันนี้นะคะ ที่คุณหมอเนี่ยมาฉายวิสัยทัศน์ในอนาคตว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นบ้างใน Success More สิ่งหนึ่งที่นิวฟังคุณหมอนะคะ แล้วก็อาจารย์นพวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ตัดสินใจเลยก็คือชีวิตกำลังมีทางแยกแล้วว่าจะเล่นละครต่อไหม เพราะว่าละครกำลัง on air นะคะพรพรหมโอละเวงกับจะตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่าย ซึ่งสิ่งที่นิวตัดสินใจก็คือนิวเลิกเล่นละคร เลิกเดินตามความฝันที่ทำมา 6 ปี เลิกแบบเลิกฉับพลันเลยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำกับธุรกิจ Success More แบบ 100% เต็มเวลา อะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจนิวเชื่อว่าสิ่งนั้นมันต้องมีคุณค่าที่มากพอ ไม่ได้มีคุณค่ากับตัวนิวเพียงคนเดียวนะคะ แต่ว่าต้องมีคุณค่าในการส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนได้ คือเราสำเร็จแล้วไม่ได้สำเร็จเพียงแค่คนเดียว เราสามารถทำให้ครอบครัวเรามีความสุขได้ เราสามารถแบ่งปันความรู้สึกดีๆ ความสุขให้กับคนอื่นได้นะคะ นิวก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจ Success More ปีนี้เป็นปีที่นิวจะอายุครบ 30 ปีนะคะ ในวันที่ 17 แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะคะ แต่ว่าอยู่กับ Success More มาตั้งแต่อายุ 23-24 เลย ซึ่งเราก็โตไปด้วยกันกับธุรกิจ Success More และนิวมั่นใจว่าวันนี้สิ่งที่คุณหมอกำลังมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ Success More นับจากนี้ นิวมั่นใจว่าถ้าเราร่วมลุยไปกับธุรกิจ Success More ก็จะได้ผลลัพธ์แบบที่นิวได้นะวันนี้นะคะ นิวก็รับรายได้รวมไปกับธุรกิจ Success More ก็ 20 กว่าล้านบาทนะคะ สามารถซื้อรถเบนซ์เงินสดได้ด้วยตัวเองนะคะ ตั้งแต่อายุ 25-26 นะคะ สามารถพ ครอบครัวนะคะคุณแม่คุณยายแล้วก็น้องชายน้องสาวไปเที่ยวต่างประเทศกับ Success More ได้ตลอดนะคะแล้วก็สามารถให้เงินเดือนทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็เลี้ยงดูน้องชายส่งหนังสือเรียนหนังสือที่ดีได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำอย่าง 100% ในธุรกิจ Success More นะคะยังไงก็ฝากอยากให้ทุกท่านตัดสินใจและลุยไปด้วยกันค่ะสำเร็จไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับคุณนินิวนะครับต่อไปอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นตำแหน่ง Blue Diamond ที่